สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ This_is_a_toy ภูมิใจนำเสนอการรีวิว แป๊บแป๊บแป๊บ Custom beylauncher LR Blader Edition ครับ ถ้าดูแล้วถูกใจเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาบอกลายแทงการซื้อไอ้พวกนี้ ท้ายคลิปดูให้จบเด้อ Custom beylauncher LR Blader Edition นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่ามีมาถึง 3 สีด้วยกัน อันนี้เป็นตัว Launcher พิเศษที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 สีด้วยกันก็คือสีชูที่เป็นสีแดงดำนะครับ สีฟรี ที่เป็นสีส้มส้มอะไรวะ ส้มส้ม แล้วก็เป็นสีรุยนะครับ ขาวฟ้านั่นเอง อันนี้ก็เป็น ที่ชุดก่อนหน้าอันที่ผมเพิ่งรีวิวไปก็คือที่มี เขียวขาวกับ ดำขาวอันนี้มันคือล่าสุดแต่เนี้ยคือของเก่าแล้วนะ เดี๋ยวท้ายคลิปอย่างที่บอกนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าซื้อจากที่ไหนมานะครับ โอเคเราจะมาเริ่มแกะ unbox นะครับ วันนี้เราคงทำได้แค่ unbox เนอะเพราะว่ามันเป็นแค่ที่ชูดนะ เราไปเริ่มดูที่ตัว ผมชอบสุดก่อนแล้วกันนะ อ่ะ มาดูที่ชูกันก่อน มาเดี๋ยวเรามาแกะสีชูนะครับ อันนี้ชูเนาะชื่อชูนะ ก็เป็นสีแดงดำนะครับ อันนี้แพ็กเกจรอบๆของเขานะ นี่ให้ดูแพ็กเกจก่อน นี่มีตรงค่าพลังด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็น ชูดได้ 5 ดาวแล้วก็เป็น 2 ดาวครึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าอันนี้มันแปลว่าอะไรบ้างนะคราวที่แล้วเคยแปลอยู่เหมือนกันนะ ลักษณะของตัวนี้เนี่ยก็จะคล้ายกับตัวเบลันเชอร์ที่เราซื้อสีดำตอนชื่ออะไรนะเบเรียลนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเซตกล่องสนาม DB กล่องแรกนะครับ อันนั้นจะเป็นสีผมว่าอันนั้นควรเป็นสีชูมากกว่าที่เป็นสี ดำแดงเหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นจะเป็นสีใส ถูกปะซึ่งอันอื่นๆเนี่ยของฟรีกับของรุยเนี่ยมันเป็นสีใส อันเนี้ยควรอยู่ในกล่องเว้ย <laughs> มาเรามาแกะได้ครั้งเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะ อาจจะต้องใช้คัตเตอร์หน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเขา ติดสกอตเทปมาด้วยนะ กรีดซะหน่อย มา ชิง นี่ สี แดงด้านมาเลย ก็จะมีที่ปิดตรงหน้ากากมาให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ยกขึ้น นี่ ยอด คือ สายไม่ยาวมากนะครับ สายก็ยาวพอๆกับตัวสีดำนั่นแหละ แล้วก็ ครั้งแรกๆเนี่ยจะค่อนข้างฝืดหน่อยนะ เราก็ ชักไปเรื่อยๆ เผื่อมันจะดีขึ้นนะครับ มันก็ไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยเห็นปะไม่สุดด้วยนะ อาจจะต้องหยอดน้ำมันสักหน่อยนะ อันนี้เป็น detail ของตัวชูนะครับ ทำไมขี้ฝุ่นเยอะจัง อยู่ในซองไม่ใช่หรือ ลองแกะดูสิ ข้างใน นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น ทาคาระ ไม่ใช่ทาคาระหรือเป็นโทมี่เวียดนามนะครับ จริงๆอะผมกะจะซื้อตั้งแต่ตอนที่มันเข้าไทยแล้วนะ ที่มันขายอยู่ที่ สยามทาคาระใช่ไหม แต่ว่า ไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ จนของมันหมดไปแล้วก็เลยอด อ่ะ ชิ้นแรกผ่านไป เรามาแกะให้ดูเฉยๆ เดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวที่2ของ ฟรีแล้วกันเนาะ วางไว้เป็น prop มา เดี๋ยวเรามาต่อสีที่2นะครับ สี ส้มๆ <laughs> ของฟรีนั่นเอง แพ็กเกจกล่องก็ อันนี้จะแตกต่างนะ เพราะว่าของเดิมมันจะเป็นรูปอันนี้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยจะเป็น แล้วมันไปเอาสีน้ำเงินอันนี้มาจากไหนอะ <laughs> งงว่ะ อ่ะ ดูอันนี้ อันนี้นี่เห็นเปล่า มันจะไม่เหมือนกัน จะเป็นสีส้มแดง อันนี้เป็นสีส้มแดงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนส่วน ข้างบน แล้วก็เปลี่ยนส่วนข้างล่างไหม เปลี่ยนส่วนข้างล่างด้วย แต่ไอ้สีน้ำเงินนี้เอามาจากไหน ใครรู้บ้าง หรือว่าเป็นของรุยเหรอ อ่ะ โอเค ไม่มีแบบอะไรมาก แต่ต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ ข้างหลังตรงนี้เหมือนกันทุกอย่าง มาตื่นเต้นอยากแกะให้เสร็จเร็วๆ ตัวนี้มีสติกเกอร์เหมือนกัน กรีดออกก่อน
แกะแล้วนะ อุ้ยขาดนิดนึงแกะผิดฝั่งทุกคน อันนี้ขาดไม่เป็นไร
นี่ โอ้ ตัวนี้สวยกว่านะ สวยกว่าสีแดงเมื่อกี้อีกบอกเลย นี่ครับ detail สี ส้มส้ม ส้มเหลือง ส้มเหลืองก็ได้อะ อันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ ชักดูสิ ทุกคนอันนี้ ลื่นเลยอะ ลื่นกว่าอันเมื่อกี้เยอะนะครับ เห็นปะ อันเมื่อกี้ตอนที่เราดึงครั้งแรกๆเนี่ย มันจะรู้สึกเหมือน กระตุกกระตุกหน่อยๆนะ แต่เนี่ย เหมือนไม่ค่อยมีสะดุด นะครับ อันนี้เป็น detail สีเหลืองส้ม สวยมากๆ ให้ดูเทียบกัน2อันก่อน นี่เป็นไง เดี๋ยวเราแกะสามอันแล้วเดี๋ยวเราลองยำ แล้วเดี๋ยวผมจะไปหยิบ อันเก่าๆมาลองยำดูเช่นกันนะครับ ว่าหน้าตามันจะสวยไหม เพราะว่าคลิปที่แล้วผม ไม่ได้ยำให้ทุกคนดูใช่ไหม สองตัวแล้วสองตัวแล้ว เดี๋ยวไปแกะตัวท้ายกัน สีสุดท้ายนะครับ สีของรุย ขวัญใจของใครหลายๆคนเจ้าของ ลองกิลุสนั่นเอง แต่ว่าผมแปลกใจที่เขาเป็น default R มาให้นะ มันน่าจะเป็น default L เนอะเพราะว่ารุยเขาใช้แต่ หมุนซ้ายใช่ไหมล่ะ เสียเวลาดูข้างหลังก่อน นี่หนักเลย อย่างเฟี้ยว สีขาวดำ อันนี้สวยนี่สวยนี่สวยนะ ยอมรับเลยว่าสวย แต่มันจะติดตรงที่ไอ้ม่วงๆอย่างเดียวเนี่ย ไม่น่าเป็นสีม่วงเลย น่าเป็นสีฟ้า แต่ก็อย่างว่าแหละ ลุยเขาก็มีสีม่วงด้วยเนาะ นี่ไงสีม่วง มาแกะกัน
เรียบร้อยนะครับ แกะ อันนี้แกะไม่ขาดเลย จนได้ขาดแล้ว
นี่ ไม่ออก นี่เป็นไง detail ของ สีขาวฟ้า ม่วงด้วย สวยๆ ลองชักดูนะว่าสะดุดไหม อันนี้ ดีสุด ก็คือไม่กระตุกแล้วก็ เด้งกลับ 100% นะครับ อันก่อนๆก็จะมีแบบ ฝืดๆหน่อย แล้วก็มีดึงกลับไม่สุดก็มีนะครับ อ่ะ detail ชัดๆ บอกเลยว่าอันเนี้ยสวย สวยมาก งั้นอันนี้เราต้องทำเป็น หมุนซ้ายไว้ถูกไหม เพราะว่าตัวรุยเขา ใช้หมุนซ้าย เราจะมา default หมุนขวาไม่ได้ เนี่ย โอเค หยิบทั้ง3อัน เพลย์ของวันนี้มาให้ดูก่อน นี่นะครับ ทั้ง3อันถูกแกะออกมาแล้ว อันนี้จะมีปัญหาสุดเลยสีแดงดำเนี่ย จะดึงกลับไม่สุดเห็นปะ ไม่รู้เพราะอะไรนะ นี่3อันสำหรับวันนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า Custom beylauncher ที่ผมมีนะครับ ในภาค DB เนอะรวมถึง BU ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 8 ตัวที่ผมมีนะ ผมไม่แน่ใจว่า มันมีมากกว่านี้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ คือมันจะมีอันเนี้ยอีกสีหนึ่ง ไม่ใช่สี สีแบบเนี้ย แต่มันเป็นลักษณะนี้คือขุ่นๆนั่นเอง จะอยู่ในเซตสนาม อันนั้นผมไม่ได้ซื้อเซตสนามนะครับ ก็เลยไม่มี ก็เดี๋ยวเราจะมาลองยำ เจ้า พวกนี้ดูนะครับว่า จะเป็นยังไง เราจะมาเริ่มที่ นี่ สีแดง เราจะใส่เป็นสี แดง แบบไหนดีวะ แดง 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 แดงทองเหรอ แดงทองของตัว Power Gear นะครับ ลองดู ใส่เป็นสีแดงแบบ Power Gear แล้วก็ อันนี้น่าจะเหมือนกันนะผมคิดว่า อ่ะไหนๆก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยแล้วกันแบบนี้ นี่ ก็เป็นลักษณะนี้ได้นะครับ เอ้ยทุกคนแต่ว่าก็ยังติดอยู่ดีนะผมว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องเฟืองเกียร์ข้างในของตัวมันเองแล้วล่ะ แล้วถ้าเกิดฉันแกะตอนนี้มันจะยังไงล่ะเนี่ย เนี่ยไม่กลับด้วยนะทุกคนกลับยากมากอาจจะต้อง ซ่อมซะหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้ เอ๊ะแต่ผมแปลกใจทำไม น้องไม่กลับ ตัวแรกมาก็คือพังเลยทีเดียว <laughs> อ่ะกลับแล้ว น่าจะต้องหยอดน้ำมันให้น้องซะหน่อยนะครับเพราะว่าดูแล้วน้อง ฝืดเคืองมากๆเลย อ่ะ ประมาณนี้สำหรับตัวแรก เดี๋ยวผมขอเอาไปหยอดน้ำมันอีกทีนึงเนาะ มาดูตัวที่2ตัวของฟรีนะครับ เราจะไม่ใช้อันนี้แหละ ก็ custom ตามใจทุกคนได้เลยนะครับเพราะว่า ยิ่งเรามีหลายอันเนี่ยเราก็สามารถที่จะ custom ได้ตามใจตัวเองเนาะ เดี๋ยวเรามาใช้สีดำ เอ้ยสีส้มเขียวอันนี้ดีกว่า มันจะเฟี้ยวฟ้าวไหมเนี่ย ต่อไป ส้มเขียว มีตัวไหนที่เป็นส้มเขียวแบบนี้บ้างเฮ้ยแต่สวยนะผมว่า นี่เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดนะครับสำหรับตัวนี้ นี่ส้มเขียว อ่ะไหนๆก็รื้อละเดี๋ยวเราตัวนี้เป็น เป็นนี่ เหลือง สีเหลือง นี่เป็นไงล่ะ ลื่นปึ๊ดเหมือนเดิมนะครับ ก็ผมว่าน่าจะเป็นที่เฟืองของตัวนี้แหละข้างในน่าจะมีปัญหาเดี๋ยวผมต้องซ่อมซะหน่อยนะครับ อ่ะ เอากลับคืน ประมาณนี้ ถึงเวลา จะเฉลยหรือยังว่าซื้อมาจากไหน เก็บของก่อนเดี๋ยวบอก ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับผม ก็เป็นร้านที่ผมว่าน่าจะใครหลายๆคนอาจจะเคยซื้อของกับร้านมาบ้างแล้วซึ่งผมก็สั่งร้านเนี้ย หลายครั้งแล้วเหมือนกัน พวก beyblade ซูเปอร์คิงทั้งหลายแหล่ที่มาก่อนไทยอ่ะผมก็สั่งจากร้านนี้มาก็คือร้านชื่อว่า Buy Market นะครับ ถ้าจำไม่ผิด Buy Market นี่แหละก็สั่งจาก Lazada นะครับ ของอยู่ที่ฮ่องกง ก็รอประมาณ 4-5 วันถึง 10 วันถึงอาทิตย์หนึ่งอะประมาณนั้นก็ของมาถึงนะครับ ผมก็มารีวิวให้ท่านดู เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ตรงนี้ ไม่ลิงก์ร้านดิ รูปร้านพออ่ะ นี่นะครับ โปรโมทให้เขาหน่อยเผื่อว่า มีน้องๆคนไหนอยากจะไปตามซื้อก็รีบซื้อ เพราะว่าของมีจำกัด ซึ่งผมก็รอประมาณ 4-5 รอบกว่าจะตัดสินใจซื้อมาได้นะ ประมาณนี้ วันนี้มาแกะ unbox ให้ดูสำหรับ เซตนี้ 3 ตัวนี้ เรียงๆ เอาลงเกะกะ โอ้ย อ่ะพระเอก 3 ตัววันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ลองไปซื้อได้ใน Lazada นะครับ ผมซื้อตอนที่มันเป็น 9 เดือน 9 ก็เลยเหลือประมาณ 900 กว่าบาทนะครับ ราคาจริงๆมันก็พันนิดๆ ถ้าใครอยากได้ก็รีบไปซื้อแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ ผมจะได้มีความรู้สึกว่าอยากจะทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็มีอะไรก็ คุยกันได้ในคอมเมนต์ผมเข้ามาตอบทุกวันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ต้องไปแล้วครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ